สาวลูกแหวนดูตามสายตาก็นำอยู่นิดๆไม่รู้ว่าทีมงานของเราแม่เพชรน้ำหนึ่งในนามของทีมงานจากบ้านหนองสังตำบลหนองสังอำเภอนาแกจังหวัดนครวันนี้มาเจอกับทีมงานของ สาวราชภัฏสกลนคร
ดังเพชรดังสนั่นสบายทั่วลำน้ำเรามาดูซิว่าเรือดีเรือแดงไม่ธรรมดาเป็นเรือหญิงนะครับลำน้ำแดงทีมงานเจ้าแม่เพชรน้ำหนึ่งให้การอุปถัมภ์โดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระมหาพงเพชรดูซิว่าเจอใครไม่เจอเจอทีมงานคนหนึ่งนะว่านางสาวรุ้งแสงจากมหาวิทยาลัยราชภัฏจังหวัดสกลนครเรือดีครับไม่ธรรมดาพระราชชมชุมโคบ้านขอกำลังผู้พานผู้ดวงงามเรื่องน้องหางและประกาศประสาทเพิ่งสวยสุดสูงสามผู้ใดเห็นบันไดผู้ประดับดูซิว่าล่องน้ำแดงพายแรงแสงบัตรทีมงานเจ้าแม่ พงเพชรเจอว่าเจ้าแม่พงเพชรจะสามารถต่อกรทีมงานนางสาวรุ้งแสงได้หรือไม่ได้ในเมื่อตอนนี้ผ่านป่าไผ่มาเลยผ่านป่าไผ่มาเลยเอาเลยไม่ยอมเบี้ยไม่ถอยมาแท้ไม่ยอมเบี้ยไม่ถอยมาแท้แล้วแต่คุณพ่อคุณแม่มาดูชมกันที่ว่าทีมงานพระมหาพงเพชรจะทำได้หรือไม่ได้
นางสาวรุ่งแสงเลยนางสาวรุ่งแสงสับขึ้นมาสับขึ้นมาหัวเรือเข้าสะพานหัวเรือเข้าสะพานสับขึ้นมาโอ้โหเรือต้องรับลูกนี่ดูดิ
เอาละเลยมาไล่กันมาในทีมงานของลงน้ำนั่นเลยครับนางสาวลูกแหวนดูตามสายตาก็นำอยู่นิดๆไม่รู้ว่าทีมงานของเราแม่เพชรน้ำหนึ่งในนามของทีมงานจากบ้านหนองสังตำบลหนองสังอำเภอนาแกจังหวัดนครวันนี้มาเจอกับทีมงานของสาวราชภัฏสกลนครมาวัดกันสิว่า100 เมตรสุดท้ายใครจะเป็นใคร
เอาละครับสาวสกลเจอกับสาวหนองสังดูสิว่าสาวไหนจะเก่งกันดีว่าตอนนี้มองตามสายตาล่องน้ำน้ำเงินล่องน้ำน้ำเงินทีมงานนางสาวลูกแสงพายแรงแสงมาเลยลูกแสงพายแรงแสงมาเลยดูสิว่าเพชรตำลึงจำได้ไหมเพชรตอนนี้เพชรตำลึงจี้เพชรตำลึงจี้ลูกแสงนี้นำหนึ่งจี้ลูกแสงนี้นำหนึ่งจี้ลูกแสงนี้นำหนึ่งจี้
ลูกแสงนี้
ทีมงานเพชรตำลึงทนพิษบาดแผลไม่ไหวก็ปล่อยให้ทีมงานนางสาวลูกแสงพายแรงหนีเข้าเส้นชัย
ชัย
หลวงพ่อพระมหาพงเพชร เรือหลวงพ่อแพ้ครับ
ก็
จัด
ดูตามสายตาครับ ถือว่าฟอร์มเดียซะเหลือเกิน ในนามของน้องๆสาวๆจากราชภัฏสกลนคร
เดี๋ยวรอตัดสินนะครับนางสาวรุ้งแสงชนะ
เงียบกิ๊บ
ครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์ผลการแข่งขัน เรือหญิง คู่ที่หนึ่ง ระหว่าง เรือเจ้าแม่เพชรน้ำหนึ่ง พบกับเรือนางสาวรุ้งแสง ผลการแข่งขันเรือที่เข้าที่หนึ่งคือเรือนางสาวรุ้งแสง เรือที่เข้าที่สองเจ้าแม่เพชรน้ำหนึ่ง อีกครั้งนะครับเรือที่เข้าที่หนึ่งคือเรือนางสาวรุ้งแสง เรือที่เข้าที่สองคือเรือเจ้าแม่เพชรน้ำหนึ่ง ครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไปถึงพี่น้องแฟนเรือนะครับ ในการจัดงานการแข่งขันแข่งเรือปีนี้นะครับเราจะไม่มีการเล่นการพนัน